พี่เวียด อย่าทำแบบนี้กับน้องเขมรนะ ให้กำลังใจน้องเขมรบ้างก็ได้นะครับ นะ อวยน้องเขมรบ้าง จะได้มีกำลังใจ ในการต่อสู้นะครับ โอเคครับ เรื่องราวจะเป็นยังไง เรามาฟังคลิปนี้กัน สวัสดีครับพบกับผม Narong Channel ทุกคน สื่อทางเวียดนามนะครับ ยูทูบเบอร์หลายๆช่อง ก็ไม่ให้กำลังใจน้องเขมรเลยเนาะนะครับ คือสาเหตุที่เขาไม่ให้กำลังใจเนี่ย เขาก็รู้อยู่แล้วว่ากองทัพไทยกับกองทัพกัมพูชาเนี่ย มันคนละระดับกันมากๆ ถ้ารบกันจริงๆอ่ะ ไทยอ่ะยังไงก็ชนะอยู่แล้ว นี่มุมมองของเวียดนาม รู้ไหมว่า YouTube ทางสื่อเวียดนามนะครับ เขาบอกว่าถ้าพูดเรื่องของกองทัพในอาเซียนนะครับ และทางสื่อเนี่ย เขาก็ได้วิเคราะห์นะครับว่าสถานการณ์เนี่ยหากมีการสู้รบเกิดสงครามกันจริงๆ ระหว่างกัมพูชากับไทยนะครับทุกคนนะ เขาได้อธิบายเนี่ยบอกว่าหากเกิดการปะทะกันจริงๆนะครับ ทางอากาศระหว่างเครื่องบินรบของประเทศไทยกับเครื่องบินกับกัมพูชานะครับ จะเกิดอะไรขึ้น และมีผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร เราก็รู้อยู่แล้วผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรนะครับ เพราะว่าเรามีสองเพชฌฆาต เอฟ สิบหก กับกิปเพนแต่กัมพูชามีมีลุงจอดอยู่นะกำลังปั่นเครื่องอยู่ตอนนี้กำลังแบบปั่นอยู่ปั่นอยู่ปับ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 สตาร์ทอยู่นะครับทุกคนนะสื่อเวียดนามเนี่ยเขาบอกว่าขณะเนี้ยกัมพูชาเนี่ยกำลังให้ความสนใจนะครับ ที่จะจัดซื้อเครื่องบินรบรุ่นรุ่นอะไรเนี่ยรุ่น เจ สิบ จากประเทศจีนนะเนื่องจากเชื่อว่าเครื่องบินรบรุ่นนี้นะครับอาอาจมีความสามารถในการเผชิญหน้ากับ เอฟ สิบหก และกิปเพนที่ประเทศไทยใช้งานอยู่ก็ได้แต่นะครับแต่แต่แต่เขาบอกว่าทางประเทศจีนนะครับทุกคนยังไม่ได้ให้การอนุมัติอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับการขายเครื่องบินรบรุ่นนี้อ้าวกัมพูชาหงอยแล้วทีเนี้ยนะต้องใช้ลุงไปก่อนนะครับนะขณะนี้ก็ซึ่งหมายความว่ากัมพูชาเนี่ยยังคงต้องพึ่งพาเครื่องบินรบรุ่นเก่าอยู่นะครับ อยู่ในการฝึกรบปัจจุบันกองทัพอากาศกัมพูชาเนี่ยก็ใช้เครื่องบินรบรุ่นเก่า ในการฝึกรบโดยเครื่องบินเหล่านี้มีอยู่เพียงสี่ลำ สี่ลำ ไหวหรือเปล่าเนี่ย มีเพียงแค่สี่ลำเอง นะ ใช้หนี้เขาหมดก่อนเถอะ นะค่อยไปซื้อ ที่ไอ ของจีนเนี่ยจีนคงคิดแล้วว่าโอ้อันนี่เก่ายังไม่หมดเลยจะเอาอีกแล้วเหรอ ฮะจะเอาอีกแล้วเหรอเนี่ย นั่นแหละครับ ในการฝึกของอ่ากองทัพอากาศนะครับของเขมรเนี่ยใช้รุ่นเก่าอยู่มีแค่สี่ลำนะครับที่มีอ่า ที่ค่อนข้าง ที่ค่อนข้าง จำเป็นด้วยนะครับ ถึงจะเป็นลำเก่านะครับแต่ก็ว่าสมรรถภาพของเขาเนี่ยก็ยังพอได้นะครับคงไม่บินขึ้นไปแล้วลงจอดแบบนี้นะ <laughs> แบบนี้ไม่เอานะทุกคน แค่ กองทัพอากาศก็เอาแค่กองทัพอากาศก็สู้ไทยไม่ได้แล้วครับ นะ เอฟ สิบหก ของไทยก็ กินขาดแล้วนะ ยิ่งเอาเครื่องบินรุ่นเก่า มาใช้ด้วยกัมพูชาไม่ต้องห่วงเลย ความเร็วนี่ไม่รู้จะ เอาแบบ เอาสามล้อที่ที่แถวบ้านผมเนี่ย เอาไปแข่งก็ได้นะ <laughs> จิบจิบ และอีกอย่างนะครับเครื่องบินรบสี่ลำของกัมพูชาในรุ่นเก่านะครับทุกคนเขาบอกว่าทางด้านความเร็วเนี่ยการติดตั้งอาวุธและระบบเรดาร์เนี่ยซึ่งทำให้ขีดความสามารถของกองทัพอากาศของกัมพูชาเนี่ยอยู่ในระดับที่ต่ำมากๆต่ำกว่าไทยมากหากเกิดสถานการณ์การสู้รบขึ้นจริงๆเครื่องบินรบของกัมพูชาจะเสียเปรียบ เป็นอย่างมาก <laughs> ดูเครื่องบินรบของกัมพูชาเนี่ยเป็นรุ่นเก่านะผมขึ้นให้ดูนี่แหละเป็นรุ่นเก่า นะครับทุกคน สี่ลำนะโอ้โหก็สวยอยู่นะสวยในแบบของเขาอยู่นะที่จะมาสู้กับไทยเนี่ยโอ้โห ต้องไปหาของมาเยอะๆนะครับหารถถังเราก็ยัง ยังใหม่กว่าของกัมพูชาอีก ทั้งเรื่องของปืนใหญ่ด้วยของเขาก็มีนะครับใช่ว่าไม่มีของเขาก็มีนะครับนะแต่ว่า ความสามารถ อาวุธเนี่ยเขาไม่ถึงไทย นะครับไม่ถึงไทยเพราะไทยเนี่ยมีแต่ของใหม่ๆนะครับแต่ ของกัมพูชาเนี่ย มันก็ใหม่อยู่นะครับแต่ว่ามันเก่าสำหรับ ของเก่าของคนจีน นะของเก่าของคนจีนเนี่ยที่เอามาขายให้นะครับทุกคนอ่ะเนี่ยเขาบอกว่า ทางด้านความสามารถในการรบด้วยนะครับแล้วก็โจมตีทางอากาศด้วยขณะนี้กองทัพ อากาศไทยถือว่ามีศักยภาพที่สูงกว่าอย่างชัดเจนโดยไทยเนี่ยมีเครื่องบินรบที่ทันสมัยกว่าเช่น เอฟ สิบหก นะและกริพเพนจากสวีเดนซึ่งได้รับการยอมรับในระดับสากลว่าเป็นเครื่องบินรบที่มีประสิทธิภาพสูงทั้งใน ด้านความเร็ว และการโจมตี ยังไม่จบแค่นั้นนะครับ เอฟ สิบหก ของไทยเนี่ยยังนะครับยังมีการติดตั้งอาวุธและระบบอิเล็กทรอนิกส์ด้วย นะ ประเทศไทยเนี่ยยังมีระบบการป้องกันทางอากาศ ที่แข็งกว่ากัมพูชาอีก นะครับ คือเอาเป็นว่าถ้าทางอากาศเนี่ย ยังไง ต่ำมากถ้ากัมพูชาอยู่นี่ไทยอยู่นี่เลย จะขึ้นมาหาไทย โดนสอยก่อนปึกตก จบเฮ ยังไงทุกคน ฮะ คิดจะเล่นกับไทยเนี่ยยากนะครับขนาด เอฟ สิบหก ของไทยยังเรียงกันเป็นแถวเลย เนี่ยของกัมพูชาเนี่ย รุ่นเก่ามีอยู่สี่ลำที่ใช้อยู่ นะที่คิดว่ามีสมรรถภาพ สูงกว่าอันอื่นแล้วนะครับแต่ต่ำมาก ต่ำมากระดับความเร็วก็ คือ จักรยานอะ <laughs> ของกัมพูชานี่จักรยาน ของไทยนี่มอเตอร์ไซค์อะทุกคน นะ เป็นไงทุกคน ขนาดเวียดนามนะเนี่ยอะ เวียดนามเนี่ยต้องไปอวยน้องเขมรบ้างนะเขาจะได้มีกำลังใจเข้าใจหรือเปล่านะครับเขาจะได้มีกำลังใจนะ ตราบใด ก็มีหลายคนนะมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการรบของไทยเนี่ยนะเขาบอกว่าทหารไทยเนี่ยเก่งกองทัพมีแต่คนเก่งๆกองทหารไทยเนี่ยเขาใจร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับ แต่ ที่ เขาประชาชนเนี่ยเขาไม่นั้นก็คือ การเมือง ทุกคนเนี่ย บอกว่ารัฐบาลชุดนี้ยังไงก็ไม่รู้ คือทำอะไรก็โอ้โหเหมือนกลัวเสียเสียประโยชน์อะไรประมาณนั้นนะทุกคนนะ ถ้าประเทศไทยเนี่ยเขาบอกว่าถ้าประเทศไทยมีนักการเมืองแบบนี้จะเสียดินแดนให้เพื่อนบ้านแน่นอนนะ เขาบอกว่าแบบนี้นะครับทุกคน โอเคทุกคนมา หลังจากที่ทุกคนได้ฟัง เกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วทุกคนเรามาฟังความเห็นของชาวโซเชียลดูนะครับว่าเขามีความคิดเห็นยังไงนะครับ คนนี้เขาบอกว่า เครื่องบินดีนะ เครื่องบินดีแค่ไหนแต่ถ้าไม่มีทักษะจะสู้ไทยได้ไงถูกต้อง นะเห็นไหมล่าสุดเขาออกข่าว ที่ทางแอฟริกา ที่เขาซ้อมซ้อมขับ เครื่องบินรบทุกคนแล้วขับ พอขับขึ้นในแป๊บเดียวครับผมเห็นคลิปอ่ะมันจะหมุนอ่ะ หมุนไม่ได้ครับตก นะผมไปเห็นข่าว ทางแอฟริกาเนี่ยเขาซ้อมเครื่องบินรบแล้วมันตกโอ้โหเสียชีวิตเลย นะ ยังไงโอ้โหดูของไทยดิ โชว์แบบนี้เห็นไหมล่ะ สง่าผ่าเผยเลยหมุนไปกี่รอบ หมุนไปกี่รอบทั้งความเร็วด้วย ฝีมือในการขับเครื่องบินรบอ่ะ ก็คนละเกรดไปแล้ว นะก็คนละเกรดไปแล้วแบบนี้เนี่ยอย่าไปพูดเลยถ้าพูดถึงการรบนะครับ อ่ะ คนนี้นะเขาบอกว่า อ่ะ กัมพูชาจะซื้อได้ไงติดหนี้จีนจ่ายชาติหน้าก็ไม่หมดต้องใช้แผ่นดินขายแลก <laughs> ดู เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประเทศเขมรของจีน ถูกต้องครับทุกคน นี่ยังไม่หมดเลย จะไปซื้อเครื่องบินของจีน โอ้โห ยาก บอกเลยยาก นะ อันเก่ายังไม่หมด อันใหม่มาอีกแล้วหรอ แบบนี้ไปแล้ว ขายแผ่นดินแล้ว ผมว่าจบแล้ว ไหลแผ่นดินอยู่แล้ว กัมพูชา ฮะ ไหลแผ่นดินอยู่แล้ว ต่อไปอ่ะ ท่านฮุนก็จะเก็บตรงเก็บตามเก็บกระเป๋าเนี่ย ขึ้นเครื่อง บินไปนู่นละมั้ง อ่า ศรีลังกงลังกานู่นมั้ง ผมว่า <laughs> โอเคทุกคน ได้ฟัง อ่า ความคิดเห็นแล้วทุกคนรู้สึกยังไงนะครับ สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ โอเคครับ ยังไงก็สู้ไทยไม่ได้อะผมพูดตรงๆเลย ไม่ได้หรอก อันดับโลกก็ต่างกันฟ้ากับเหวแล้ว อันดับโลกต่างกันฟ้ากับเหวเลย ทั้งเรื่องกองทัพเรื่องอาวุธเนี่ยก็ <laughs> ไม่มีอะไรเลย แค่ไทยเนี่ย เอา เอฟ สิบหก ก็พอ โจมตีทางอากาศก็จบแล้ว นะ ก็จบแล้ว ไม่มีอะไรที่จะ สู้ไม่ได้ นะครับ เสียอย่างเดียว ที่ประเทศไทยเนี่ย เสียอย่างเดียวครับ นักการเมือง บอกให้เจรจาก่อน รอเจรจาก่อน กี่รอบก็ไม่รู้เนี่ย โอเคทุกคนครับ เป็นยังไงบ้างหลังจากที่ได้ฟังแล้ว รู้สึกยังไงสามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องผม Narong Channel ด้วยนะครับทุกคน